นันทนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต จัดทำโดย นางสาวเหมสุดา มาจันทึก ชั้น ปวส 1 แผนกการจัดการสำนักงาน เสนอ อาจารย์กฎธนณัฐ คำอินทร์ กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ เป็นกิจกรรมที่สร้างความคุ้นเคยระหว่างบุคคลหรือองค์กร รวมทั้งเพื่อเป็นการทำงานเป็นทีม และเพื่อการสังเกตพฤติกรรมของบุคคลหรือกลุ่ม เพราะเป็นการกระตุ้นให้ผู้เข้าอบรมกล้าแสดงออก มีการเปลี่ยนพฤติกรรมไปตามวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรม ความหมายของกลุ่มสัมพันธ์ 1. กิจกรรมที่ทำให้กลุ่มได้เรียนรู้พฤติกรรม ทัศนคติ และการเข้าใจ 2. กิจกรรมที่ทำให้กลุ่มการเรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหาพัฒนาตนเอง เกิดการยอมรับจากผู้อื่น 3. การเรียนรู้ปฏิกิริยาภายในกลุ่ม และกระตุ้นให้บุคคลเกิดการเปลี่ยนแปลงการอยู่ร่วมกันในสังคม 4. การใช้กระบวนการกลุ่มนำมาเป็นแนวทางทำให้เกิดความร่วมมือที่ดีต่อการพัฒนาองค์กร